ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็อยู่ในช่วงของการเทรากฐานนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าสิบเก้า นะครับ นิคมอมตะซิตี้บ่อวินนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับ ก็ความกว้างของรากฐานนะครับ ตัวนี้ก็ เทแผ่ไปที่สามเมตรนะครับ ลึกหนึ่งเมตรนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นกำแพงด้านที่เสร็จแล้วนะครับ ก็เฉลี่ยรวมความสูงครับเป็นสามสเต็ปนะครับตอนนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับ ให้ได้รับชมกันแทบทุกวันนะครับ ดูความคืบหน้านะครับ แต่ละวันนะครับ ช่วงนี้ก็ ในการเทรากฐานของกำแพงนะครับ ที่ความสูงนะครับรวมรากฐานก็อยู่ประมาณเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบครับยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คนทำหินนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ในการ ทำกำแพงหินนะครับ ขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับ เป็นปูนมอร์ต้าเป็นปูนทรายนะครับ ก็จะเสริมด้วยเหล็กคอยนะครับ เป็นเหล็ก ดี พี ยี่สิบห้า มิลนะครับ ความยาวของเหล็กนะครับ ก็ เหล็กเส้นยาว สิบสอง เมตรครับตัดแบ่งครึ่งเป็น หก เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสียบทุกระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฐานรากฐานค่อนข้างที่จะใหญ่และกว้างครับ งานรวมตัวนี้สูงรวมรากฐานนะครับ อยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ สวัสดีครับ